ในการแก้ปัญหาเนี่ย นะครับที่เราไปลงพื้นที่ดูกันต่างๆวันนี้เทศบาลก็ได้ขอให้เอกชนไปช่วยขุดลอกต่างๆสิ่งที่เพื่อที่จะเบี่ยงลำน้ำนะครับซึ่งเราก็ได้รับความกรุณาจากทางท่านนายกเทศมนตรีบุดี ทางรองนายกทางผู้บริหารผู้นำชุมชนเขานะครับพาไปดูเส้นทางน้ำต่างๆแล้วก็ เทศบาลเองก็ขอให้ ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเชิญทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาประชุมกัน เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็สรุปว่า น้ำท่วมที่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหามาจากอะไรเราบกพร่องอะไรบ้างแล้วเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง นะครับก็ได้มีการหารือในทุกภาคส่วน แล้วเทศบาลเองตอนที่ฝนตกหนักๆเราก็ไป ขุดนะครับนี่เราไปทำที่บุดี นะครับเราไปวางท่อซึ่งปกติมีแค่2ท่อเราก็ไปเพิ่มอีกท่อหนึ่งเพื่อทำให้น้ำเนี่ยไหลไปสู่ทางฝั่งรามันที่มากขึ้น จะได้เบี่ยงน้ำแทนที่จะลงมาสเต็งนอกก็จะได้เบี่ยงออกไปทาง เนินงามทางบางโงยนะครับ แล้วก็หารือกันใน10เทศบาลนะครับนี่ก็เป็นทางท่านนายกสเต็งนอกนายกท่าสาบ นายกเนินงามนายกบางโงยนะครับก็มากันทั้งหมดมาร่วมหารือกัน เพื่อจะหาว่าเราจะมีข้อสรุปในการที่เราจะทำงานกัน ยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ผมเองได้พานายกทั้งหมด ไปพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ถามว่าทำไมเราต้องไปเจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เพราะปัญหาวันนี้เนี่ยที่เราทำในเขตเทศบาลเนี่ย เราสามารถทำด้วยงบประมาณของเทศบาลได้ แต่สิ่งที่เป็นขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าการเบี่ยงเส้นทางน้ำทำบายพาส แบบที่หลายคนบอกว่าอยากเห็นคลองที่เบี่ยงน้ำแบบคลองลอหนึ่งหาดใหญ่เนี่ย ซึ่งหาดใหญ่เนี่ยใช้เงิน 7-8 พันล้านในการเบี่ยงน้ำ เงินเหล่านี้เนี่ย เรารวมกันทั้งจังหวัดยังไม่พอเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องไปก็คือไปหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกรมชลประทาน ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมเองก็นำคณะไปนะครับบังเอิญก็ โชคดีอย่างหนึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยก็รู้จักกับผมส่วนตัวนะครับไปถึงเขาเห็นคำแรกก็พี่อาสบายดีนะครับก็ผมก็บอกว่าก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เลยต้องมาหาท่านนะครับ ก็มาคุยกันแล้วก็ท่านก็ได้แล้วก็ผมก็อธิบายเรื่องน้ำท่วมทั้งหมดให้ท่านฟังนะครับก็ไปด้วยนายก ด้วยกันทั้งหมดนะครับก็ได้รับการ แล้วก็ผมเองก็ได้แจ้งไปทางคุณอดิลันที่เป็นอดีตสมาชิกเทศบาลของปัจจุบันก็ไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรที่เป็นสธ.ของเทศบาลเราในอดีตให้ช่วยประสานงานในตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยปลัดต่างๆที่เป็นเพื่อนกันทั้งหมดก็ออกมา ซึ่งวันนี้ก็เป็นผู้ช่วยปลัดก็อายุยังน้อยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น อนาคตยังไกลพอสมควรนะครับก็เป็นเพื่อนกันกับผมก็ลงมาช่วยดูแลกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปเจอท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้ช่วยผลักดัน นะครับในคณะรัฐมนตรีหากมีอะไรขึ้นมาจะได้ในฐานะ ที่พรรคประชาชาติเองก็เป็นคนที่ดูแลในพื้นที่เยอะที่สุดให้ได้เข้าใจว่าพวกเรามาทำอะไรมาคุยกันเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายผมก็ไปเจอ ท่านเลขาธิการสำนักงานน้ำแห่งชาติ ถามว่าสำนักงานน้ำแห่งชาติมีความสำคัญยังไง ในอดีตเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มันมีหลายหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องน้ำ เช่น กรมทรัพยากรน้ำแต่ก่อนก็อยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมชลประทานก็จะอยู่กระทรวง นะอยู่ชลประทานกรมโยธาก็อยู่โยธา เพราะนั้นและท้องถิ่นเองเพราะนั้นต่างคนเนี่ยต่างทำกันทั้งหมด จนกระทั่งรัฐบาลก็เลยมีความคิดว่าการที่ต่างคนต่างทำเนี่ย มันก็เหมือนกับเวลาเราขุดคลองต่างคนต่างขุดและสุดท้ายไม่รู้ไปไหนกันหมดนะครับหรือเวลาขุดอุโมงค์ต่างคนต่างขุดและสุดท้ายมาก็ไม่เจอกัน นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งหน่วยงานขึ้นมาที่เรียกว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติขึ้นมา เพื่อเป็นคนรวบรวมแผนของการจัดการน้ำทั้งหมด ซึ่งก็โชคดีนะครับ เลขาธิการใหญ่ของสำนักงานน้ำแห่งชาติ คือท่านดร.สุรศรีก็เป็นเพื่อนของเพื่อนผม ก็เลยบอกว่าให้พรรคเพื่อนกันช่วยประสานไปช่วยฝากฝังบอกว่าเดี๋ยวผมไปท่านก็เลยออกมาพาคณะมาร่วมประชุมกับทีมของเราทั้งหมด สิ่งที่เราไปก็คือ อันที่หนึ่งเราขอให้เอาแผนของเราทั้งหมด ที่เราคุยกัน10เทศบาลเนี่ย บรรจุเข้าไปในแผนแห่งชาติ นะครับ การที่เราเหมือนเพราะวันนี้การจะทำอะไรเนี่ยถ้าไม่มีบรรจุอยู่ในแผนเนี่ย จะไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ เพราะนั้นเราจะต้องขอให้บรรจุในแผนวันนี้ท่านเห็นรองนายกผมมาแค่2คน เพราะรองนายกอีกคนหนึ่งผมส่งไปสุราษฎร์ไปประชุมเรื่องลุ่มน้ำเพื่อจะไปบรรจุในแผนของลุ่มน้ำภาคด้วย คือก่อนหน้าเนี่ยเราชูดไปข้างบนเลย นะครับพอเราชูดไปข้างบนเนี่ย ไประดับชาติเลย แต่ข้างล่างเนี่ยเรายังไม่ได้เข้าเลย ตอนนี้เราก็เลยพยายามใส่เข้าไปในของจังหวัดนะครับใส่เข้าไปในของภาคล่าสุดของจังหวัดผมก็เข้าประชุมเองนะครับวันนั้นก็มีมติเห็นชอบในหลักการทั้งหมด นะครับว่าสิ่งที่พวกเรา10ท้องถิ่นเนี่ย ทำเนี่ย ได้รับการ ขอให้เป็นเรื่องที่สำคัญบรรจุในระดับจังหวัด แล้ววันนี้เขาก็ขอให้ ไปพูดที่สุราษฎร์นะครับเพื่อให้เป็นภาพของภาคใต้ต่อ ข้างบนเนี่ยเขารอแล้ว ห้องรอเสร็จ ท่านดร.สุรศรีเลขาก็ได้ให้ความเห็นได้ให้ข้อเสนอแนะ ที่เป็นประโยชน์อย่างมากว่า แกก็รู้จักด้วยความที่แกกับผมก็พอเนื่องจากมีคนฝากฝังมาท่านเองก็บอกว่านายกอา ให้ไปหาแบบนี้แบบนี้ต่อนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ทำไปตามที่ได้รับคำแนะนำของท่านซึ่งท่านก็เห็นชอบทั้งหมดนะครับในการที่จะบรรจุเข้าไปแล้วมอบให้แต่ละหน่วยงานได้ไปทำงานต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกัน เราก็หลังจากกลับมาเนี่ย เราก็ไปดูพื้นที่ต่อจากช่วงแรกที่เราดูแค่บุดี เพราะวันนี้พอเราดูที่บุดีเนี่ยไอ้น้ำที่จะไปบุดีเนี่ยมันจะไปออกแม่น้ำสายบุรีไม่ได้เพราะมันยังมีอีกหลายอบต.ที่ยังขวางอยู่ เราก็ไปกับ เนินงามไปบางโงย ไปกับเนินงาม พอไปอันแรกก็ไปอบต.บางโงยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเนินงามเราก็เห็นว่าที่คูเส้นนี้ นะครับกับคูเส้นนี้ มันมีปัญหามากเพราะน้ำตรงนี้เนี่ย นะครับ รับตั้งแต่โกตาบาลูกลับมาด้วยโกตาบาลูย้อนกลับมาแล้วจากเทศบาลยะลาก็ไปเจอกันตรงนี้ พอไปเจอกันไปตรงนี้เสร็จ มีช่องขนาดนี้ ท่านลองคิดดูมีเขาสองลูกเนี่ยมันจะพอที่ไหนมันก็ไม่พอ ขณะเดียวกันพอผ่านตรงนี้เสร็จก็มาเจอร่องน้ำตรงนี้อีก มีช่องน้ำอีกสองช่อง แล้วถนนที่ขวางอยู่ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็เป็นของทางหลวงชนบท อีก เราก็ต้องไปคุยกับทางหลวงชนบทว่าเราจะขอเปิดถนนหรือทำสะพานเพื่อทำให้น้ำเนี่ยมันโฟเพราะว่าที่เนินงามเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ย นะครับ มันกลายมาเหมือนกับเป็นเขื่อนที่ขวางน้ำที่มาจากยะลา พอจากยะลาไปสเต็งนอกไปบุดีเสร็จ จากบุดีลงเขามานะครับแล้วเลี้ยวขวา พอไปบางโงยเสร็จไปต่อเนินงามพอเนินงามก็ไปเจอถนนเส้นเนี้ย ขวาง พอเจอถนนเส้นนี้ขวาง เพราะช่วยปรับอย่าให้ซูมพอไปเจอถนนเส้นนี้ขวางเสร็จกลายมาชาวบ้านเนี่ย น้ำไปไม่ได้ เขาก็จมเขาจมนานกว่าเราจมอีก เขาจมทีหนึ่งเป็นอาทิตย์เพราะมันกับเหมือนกับเขื่อนขวาง ซึ่งเราก็รับทราบปัญหาขึ้นมานะครับ แล้วพอพ้นจากตรงนี้ไปเสร็จนะครับจากตรงนี้ไปก็ไปสะพานในอดีตเนี่ยมี2ช่อง ตอนนี้เนี่ยถูกปิดไปช่องเดียว น้ำที่จะไปออกวังพญาก็ออกไม่ได้อีก เราก็ไปทำการบ้านกันหมดทั้งหมดด้วยการที่ลงพื้นที่ต่างๆไปเจอแล้วไปพูดคุยกับ ผู้บริหารท้องถิ่น แล้วขณะเดียวกันพอดีไม่มีรูปนะครับอยู่อีกด้านหนึ่งด้านนี้เนี่ย ข้างมัสยิดตรงเนี้ยกำลังทำถนน ผมก็เลยให้สำนักการช่างของเทศบาลว่าไปขอดูแบบมา เพราะพอน้ำ ลอดจากตรงนี้ไปเสร็จนะฮะสถานีรถไฟไม้แก่นอยู่ตรงเนี้ยด้านข้างๆนะครับไม้แก่นถ้าผมยืนตรงเนี้ยไม้แก่นจะอยู่ขวามือ สถานีรถไฟแรกนะครับ พอน้ำพ้นจากตรงนี้ไปมันจะต้องเลี้ยวซ้าย ตอนนี้กำลังสร้างถนนอยู่ ผมก็เลยบอกว่าให้ผอ.บอกว่าช่วยไปดูขอแบบมา ว่ามีการฝังท่อที่จะให้น้ำข้ามไปต่อไหม สุดท้ายในแบบก็ไม่มีตอนนี้เราก็เลยหาวิธีการว่าให้ช่วยแก้แบบโดยเราจะหาวัสดุคือหาท่อให้ไปวาง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่ผมเรียนพี่น้องเนี่ย มันไม่ใช่ทำงานด้วยแก้เฉพาะในเขตเทศบาล แต่มันต้องแก้ทั้งระบบหมดเลย นะครับ เราก็ลงไปดูนี่ท่านนายกมาเองนี่ท่านนายกเนินงาม แกพูดกับผมว่าวันแรกที่มาประชุมแกบอกนายกอา ผมเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเป็นนายกเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินก็คือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ความหมายการท่วมซ้ำซากก็คือหมายถึงให้ทำใจว่าทุกปีก็จะท่วมแบบนี้ เราลองนึกดูถ้าเป็นคนยะลาจะยอมไหม ผมคิดว่าผมคงสอบตกนานแล้วถ้าเป็นแบบนี้ นะฮะนี่ก็คือเหตุผลทำไมที่จะต้องมีการเลือกตั้งอย่างน้อยมันมีเรื่องของ accountability ความรับผิดชอบทางการเมือง นี่คือทำไมเหตุผลจะต้องมีการกระจายอำนาจผมคิดว่านี่คือตัวอย่าง อันหนึ่งที่พอยกตัวอย่างได้นะครับ ในขณะเดียวกัน พอหลังจากเราประชุมเสร็จ เรารู้ทันทีว่าหลายอย่างที่เราจะต้องทำเนี่ย นะครับ ปัญหาคือ ยังไม่มีการศึกษา เช่นเรื่องที่หนึ่ง เราต้องการผันน้ำจากคลองละแอที่เปาะเส้ง ผันผ่านวัดถ้ำเลยไม่ต้องเข้ามาที่หน้าถ้ำแล้วก็ไปเชื่อมกับแม่ลานเลย ระยะทางประมาณสัก10 กิโลเพื่อทำเป็นคลองใหญ่ เพราะนั้นน้ำที่ลงมาจากยะหา ปีนี้ที่เราท่วมหนักเนี่ยเนื่องจากข้าศึกเนี่ยโจมตีเราทุกทิศเลยพร้อมๆกัน บางปีเนี่ยข้าศึกโจมตีเราเฉพาะฝั่งแม่น้ำ แต่ไอ้ฝั่ง รามัน ไม่ได้โจมตีเราเราก็เบา บางทีฝั่งรามันโจมตีเราแต่ฝั่งแม่น้ำไม่ได้โจมตีเราฝั่งแม่น้ำโจมตีอาจจะโจมตีเฉพาะบานังสตากับกงปีนังแต่ยะหาไม่ได้โจมตี ก็ทำให้เราเบาทำให้แม่น้ำปัตตานีเนี่ยมันไม่เยอะ แต่ปีนี้เนี่ย ท่านลองไปไล่ดูปริมาณน้ำฝนเนี่ย มันโจมตีเราทุกทิศเลยผมยกตัวอย่างเหมือนกับสงครามเก้าทัพในสมัยพระเจ้าตาก ที่มาทุกทิศเข้ามาโจมตีเราพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความคิดว่ามันจะต้องทำยังไงเนี่ยให้น้ำของยะหาเพราะปีนี้ยะหาตก3 วันประมาณ1,000 มิล เบี่ยงออกไปที่แม่ลานเลย เพราะฉะนั้นทางการที่เบี่ยงออกไปที่แม่ลานเนี่ยจะทำให้คนเปาะเส้ง คนหน้าถ้ำ คนพะล่อนคนท่าสาบเนี่ยคนยุบโบเนี่ยน้ำจะไม่ท่วม นะครับ แต่ไม่เคยมีการศึกษามาก่อนเลย ในขณะเดียวกันพอหลังจากแม่ลานไปออกแม่น้ำปัตตานีเนี่ย ได้มีการศึกษาแล้วเพราะคณะชลประทานเนี่ย เขามาขอพบผมหลังจากที่ผมไปเจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรอยากจะรู้ว่า ผมได้ไปคุยอะไรกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรบ้างไปขอท่านจะได้ไปทำแผนต่อ อันที่สอง ในซีกฝั่งรามัน ตอนนี้ที่โกตาบาลูน้ำจากโกตาบาลูเนี่ย ไปวังพญานะครับไปผู้ลานควายเนี่ยได้มีการศึกษาแล้ว แต่น้ำจากบุดี ที่จะไปลานควายยังไม่มีการศึกษา เพราะนั้น เมื่อไม่มีการศึกษาเนี่ย การศึกษาคือการศึกษาผลกระทบต่างๆทั้งสิ่งแวดล้อมวิถีชีวิตประชาชนต่างๆยังไม่มีการศึกษาเลย เพราะฉะนั้นเขาเอง จะไปตั้งงบไม่ได้ แต่ถ้ารอให้กรมชลประทานเนี่ยตั้งงบเนี่ย ปีนี้ปี 2568 นะครับ แต่งบที่เราใช้เนี่ยเป็นงบปี 68 ตอนนี้กำลังตั้งงบปี 69 เรียบร้อยแล้ว นะครับปี69นี้ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วยิ่งการเมืองในประเทศแบบนี้ผมเชื่อว่าจะต้องรีบๆเคลียร์กันเพราะว่ามันทำท่าจะ ดูกันไม่ไหวเพราะแต่ละพรรคก็ตอนนี้เราก็คงเห็นสภาล่มมา2วัน นะครับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ เพราะนั้นก็มีสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะครับในเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาล เพราะนั้นปี69เนี่ยงบประมาณตั้งแล้ว เพราะนั้นการที่จะตั้งงบศึกษาเนี่ยจะต้องไปปี70พอไปปี70เนี่ย การใช้เวลาการศึกษาเนี่ย ประมาณปี1ปีคือ365วัน พอศึกษาจบกว่าจะตั้งงบได้คือปี71ท่านลองคิดดู ปี71นี่ผมกำลังจะหมดวาระอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันช้าไม่ได้ ผมก็เลยนำคณะ นายกทั้งหมด ไปเจอเลขาสบต.เพื่อของบกลาง งบกลางเนี่ย ก็คือเงินที่พร้อมที่จะให้ โดยให้สบต.เนี่ยในฐานะคนดูแล ช่วยเป็นเจ้าของเรื่องขอกับรัฐบาล ในงบการศึกษาทั้งหมด ท่านเลขาสบต.นะครับก็รับ บอกว่านายกอาไม่ต้องไปรอครม.สัญจรซึ่งครม.สัญจรจะมีการประชุมที่สงขลาวันที่18เนี่ย นะครับ บอกว่าไม่ต้องไปรอ แต่ ให้ทำเรื่องมาเลยแกจะขอเป็นกรณีเฉพาะเรื่องนี้เพื่อมางบศึกษา โดยโครงการละ20ล้านที่จะเอาเงิน เส้นหน้าถ้ำ ที่บายพาสน้ำไปแม่ลาน20ล้าน รามันอีก20ล้านศึกษาเบื้องต้นในความเป็นไปได้ทั้งหมด เพื่อเส้นทางน้ำแล้วจะได้ศึกษาต่อไปในการออกแบบถ้าเมื่อเห็นดีไม่มีปัญหากับประชาชนจะได้ตั้งรายละเอียดต่อไป ผมก็ได้ไปคุยเสร็จท่านก็บอกว่านายกอาม วันที่17เนี่ยที่จะถึงเนี่ย รองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสบต.นะครับ ก็คือท่านภูมิธรรมแรกสุดจะมาที่ยะลาจะมาประชุมสบต.ที่ยะลา บอกว่าให้ผมเนี่ยเข้าไปคุยด้วยชี้แจงด้วย ผมว่าได้เพราะโดยส่วนตัวผมกับท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมก็รู้จักกันมาเป็น20ปีพอกับที่ผมเป็นนายกผมก็รับปากผมว่าได้ ตอนหลังก็ไม่ได้ มาก็คือประชุมที่สงขลา ประชุมที่สงขลาเมื่อวานผมก็เลยไลน์ไปบอกว่า แล้วตกลงประชุมสงขลาเนี่ยตอนกี่โมงผมจะเข้าไปยังไงแกว่าเดี๋ยวถามก่อนผมก็เลยตัดไปอีกทางหนึ่ง ผมก็ไลน์ไปหาเลขาของส่วนตัวของท่านภูมิธรรมอีกทางหนึ่ง เขาก็ตอบกลับมาบอกว่าให้ผมไป นำเสนอต่อจาก ท่านเลขาสบต.ผมบอกผมขอ5 นาทีพอ นะครับในการนำเสนอที่จะของบกลางเพราะนั้นวันที่17เนี่ย ผมก็ต้องไปเจอท่านภูมิธรรมนะครับ ที่หาดใหญ่ เพื่อที่จะ ไปของบกลางมาทำการศึกษากับที่เราไปขอสบต.เพื่อจะทำให้มีการศึกษาจะได้ตั้งงบเร็วขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน พอประชุมครม.สัญจรหลังจากที่เราไปเจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ทางรัฐมนตรีก็ได้สั่งลงมาแล้วก็ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรก็คือ ท่านอิทธิลงมา ซึ่งวันนั้นท่านก็ให้ คุณอดิลันลงมาก่อนนะครับมาประชุมกับผู้ว่าที่เทศบาล นี้ก็มาประชุมที่ TK Park เพื่อเอาปัญหาทั้งหมดมาคุยกันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเกษตร ผมเองวันนั้นติดภารกิจที่กรุงเทพนะฮะ มีติดไปบรรยาย2งานที่กรุงเทพก็เลยเนื่องจากรับปากเขามานานแล้วก็ เป็นหลักสูตรใหญ่ของเดป้าอันหนึ่งแล้วก็เป็นของ ไอ ศูนย์ของเรื่องยุติธรรมอันหนึ่งนะครับก็เลยไม่ได้ไปแต่มอบให้รองนายกอะไรเข้าไปนำเสนอเพื่อหาข้อสรุป ข้อสรุปนี้จะไปไหนฮะพรุ่งนี้วันที่16นะครับ เทศบาลก็จะไปนำเสนอต่อรัฐมนตรีซึ่งก็ได้นัดหมายว่าให้ผมไปนำเสนอต่อท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรที่ชลประทานที่ปัตตานี เพื่อในการผลักดันโครงการทั้งหมดนะครับที่จะเข้ามาแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเราเองตอนนี้เนี่ยเราเร่งเวลานะครับอยากจะทำทุกอย่างให้มันจบก่อนที่ผมจะหมดวาระนะครับ แล้วก็ถ้ามันได้ตามเป้าทั้งหมดเนี่ยนั่นหมายถึงพอกลับเข้ามางานก็ได้เดินไปด้วยตัวมันเองเพราะว่า ผมไม่แน่ใจเพราะปีนี้เนี่ยเขาก็พูดว่าน้ำทำท่าจะเยอะอีกเพราะเป็นปรากฏการณ์ลานีญาแล้วจะทำให้ความแล้งน้อยลงฝนอาจจะมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นหลายสิ่งที่ เราจะต้องทำนะครับแต่ก็ทำได้เท่าที่กฎหมายที่เขากำหนดเพราะว่าหลายตัว นะครับประเทศไทยเขาก็เขียนไว้ล็อกว่าเช่นใกล้ๆจะหมดวาระก่อน180วันเนี่ยห้ามทำอะไรที่เป็นโครงการใหม่ๆเนื่องจากว่าเขามองว่าจะทำโครงการใหม่ๆไปเอาไปหาเสียง นะครับมันก็เลยทำอะไรลำบากมากนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามีใครจะฟ้องนะฮะบางคนเขาเดี๋ยวนี้เขาฟ้องอะไรเขาไม่ใช่ต้องลงชื่อนะเขาเขียนใส่ทิชชู่ส่งไปก็ถูกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็เราก็สิ่งที่เราไปเสนอก็ที่เล่าให้ฟังนะครับการระบายน้ำต่างๆเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการให้กรมโยธานะครับที่เมื่อสักครู่ที่ผมบอกกับทางทช.เนี่ยน้ำจากบุรีเลยมาจะต้องผ่านช่องนี้ไปออกด้านนี้ซึ่งเล็กมาก นะครับที่ตอนนี้ผมก็คุยกับทช.ในการที่จะขอเปิดเองในเบื้องต้นแล้วก็ถ้าไม่ก็ขอทำสะพานนะครับ แล้วก็ที่รางรถไฟที่เล่าให้ฟังนะครับเป็นช่องน้ำเล็กนิดเดียว นะฮะเราก็จะไปทำให้มันกว้างขึ้นนะครับ นี่เป็นภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ที่ผมว่า จะเห็นไหมฮะเหลือช่องแค่นี้ฮะตรงนี้ก็เป็นถนน เพราะนั้นน้ำก็ไปไม่ได้อีก นะฮะน้ำจากเราก็ไปไม่ได้เพราะนั้นเวลาตอนนี้เรากำลังไปดูทั้งระบบเลยเราได้ช่วยไม่ใช่ช่วยเฉพาะในเทศบาลนครยะลา เราจะช่วยชาวบ้านใน บางงวยด้วยเนินงามเพราะที่บางงวยเนินงามที่บุดีเนี่ยท่านทราบไหมครับว่า เวลาแล้งเนี่ยเขาแล้งมาก เทศบาลตำบลบุดีเนี่ย ต้องมาขนน้ำจากเทศบาลนครยะลา มาซื้อน้ำประปานะฮะ ปีหนึ่งเฉพาะค่าน้ำมันเป็นล้านเลยนะครับจนกระทั่งชาวบ้านที่หมู่5ที่บ้านใบเนี่ย ผมรู้ดีเพราะสมัยก่อนผมไปช่วยสร้างโรงเรียนตชด.ที่บ้านใบ ตอนนั้นผมปี48 49ผมไปคุมงานเองทุกเย็นเวลาเลิกงานจากยะลาผมเข้าไปบ้านใบ ไอ้ยิเนี่ยเป็นคนยื่นฎีกาให้พระเทพ เพื่อขอให้สร้างอ่างเก็บน้ำที่บ้านใบขึ้นมานะครับ แล้วสุดท้ายพระองค์ท่านก็ได้ให้กรมชลประทานไปศึกษา พอไปศึกษาก็สร้างเขื่อนขึ้นมาอ่างเก็บน้ำที่บ้านใบขึ้นมาแต่เป็นขนาดเล็กไม่ได้ใหญ่เข้ามา แต่ปัจจุบันบุดีก็แก้ได้เพียงส่วนหนึ่งแต่อีกซีกหนึ่งก็ยังแล้งอยู่ ขณะกันบางโงยเนี่ยเป็นทุ่งนาทั้งหมด ชาวบ้านทำนาได้ปีละครั้ง ทั้งที่ข้าวที่บางโงยเนี่ย ข้าวที่บูดีเนี่ยเป็นข้าวหอม มือลอแดง ที่เนินงามเป็นมือลอขาวชื่อมันแปลกมากนะฮะ จริงๆในบูดีเนี่ยมีสายพันธุ์ข้าวอยู่40สายพันธุ์ผมก็เป็นคนไปช่วยอยู่ตอนนี้ นะครับ ผมไปขอเงินจากกรมการข้าวให้ทำวิจัยข้าวทั้ง40สายพันธุ์มีสายพันธุ์หนึ่งเป็นชื่อภาษายาวี เป็นข้าวเจ้าแต่เหมือนกับข้าวเหนียวเลย แปลกมากฮะที่บุดีตอนนี้เราก็เลยให้กรมการข้าวเนี่ยไปเก็บสายข้าวทั้งหมดเลย40สายพันธุ์เพื่อมาดูว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ย เป็นยังไงบ้างคุณค่าอาหารยังไงแล้วทำให้บริสุทธิ์ เราอยากจะทำเป็นสังหยดแต่เป็นของสังหยดยะลาเพราะนั้นจะต้องปลูกทั้งหมดใช้เวลา5ปี ในการผสมพันธุ์จนกระทั่งให้บริสุทธิ์แท้ๆขึ้นมาซึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่โครงการนี้ถามว่ามาจากใครผมเองเป็นคนไปคุยกับอธิบดีกรมการข้าวแล้วได้งบประมาณมาแล้วก็เอามาทำ แล้วตอนนี้ชาวบ้านแถวบุดีเนี่ยเขาทำบราวนี่ที่มาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่เขาขายไม่พอ ทำเครื่องสำอางทำสบู่ วันนี้บางโงยบุดีเนินงามเนี่ยมีทุ่งนาข้าวอยู่ 2,000 ไร่ แต่หน้าแล้งทำอะไรไม่ได้ไม่มีน้ำยะลาพวกเราเนี่ยนะ ผมพูดตลอดเวลาว่าถ้าเรามาพูดคำว่า food security หรือความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเราไม่มีเลยนะฮะ ยกตัวอย่างเนี่ย ถ้ามีโควิด นะครับ แล้วทุกเมืองต้องปิดแบบเนี้ย ห้ามเดินทาง เราไม่มีอะไรกินเลยนะ เราต้องกิน ผลไม้แทนข้าวแทนเลยนะ เพราะว่าข้าวเราทั้งหมดเนี่ยสั่งมาจากที่อื่นหมดเลย ผักทั้งหมดเรามาจากราชบุรีหมดเลยเราไม่มีของเราเองเลยนะเพราะนั้นในแง่ของความมั่นคงทางอาหารไม่ได้เลยนะสิงคโปร์วันนี้พอหลังจากวิกฤตการณ์ที่โควิดสิงคโปร์เขามาเน้นเรื่องนี้มากนะ เขาเรียกว่าความมั่นคงทางอาหารมันไม่ใช่หมายถึงว่า เป็นเรื่องมีความปลอดภัยแล้วแต่มันหมายถึงถ้ามีวิกฤตหรือมีสงคราม นะครับ สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ยกตัวอย่างญี่ปุ่นในบริเวณสนามบินนาริตะชาวนาที่รอบสนามบินนาริตะเนี่ย ทำไมรัฐบาลญี่ปุ่นต้องปกป้อง รัฐบาลญี่ปุ่นประกันราคาข้าวสูงมากเพื่อให้ชาวนาอยู่ได้ เพราะเขามองว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย มีภัยพิบัติโดยเฉพาะญี่ปุ่นก็ดีหรือเกิดมีสงครามอะไรก็ดีเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขามีข้าวของตัวเองในการเลี้ยงได้ วันนี้ยะลาเราไม่มีนะฮะเพราะนั้นทุ่งนาบุดีบางโงยตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าทำดีๆเนี่ย อันที่หนึ่งในแง่ของความมั่นคงทางอาหาร อันที่สองเนี่ยคืออะไรฮะชาวบ้านมีรายได้ ท่านดูแถวละโนดที่สงขลาปัจจุบัน2 ปีทำนา5 ครั้ง วันนี้ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่ง ที่เหลืออีก9 เดือนทำอะไรสุดท้ายว่างงานวัยรุ่นเตะ เพราะนั้นวันนี้เรากำลังมองไม่ใช่เฉพาะป้องกันน้ำท่วมแต่เราพยายามที่จะดูตั้งแต่ เวลาแล้งเนี่ยให้ชาวบ้านได้มีน้ำในการทำแหล่งน้ำซึ่งผมก็ไปช่วยนะฮะเท่าที่ศักยภาพผมพอมีในการทำงานได้นะครับ